สวัสดีครับ ผมอุ๋ยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel PakapongZa ในคลิปนี้เราอยู่กับบอร์ดเกมที่ชื่อว่า Spirit Island ครับ แต่ที่ความแตกต่างก็คือว่าตอนนี้มันมี digital app แล้วนะนะครับ ซึ่งทำให้เราเข้าถึงได้ง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ทีเนี้ยสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในวงการเนี่ยครับอาจจะสงสัยว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะบอร์ดเกมที่เล่นคนเดียวได้เนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่า แล้วมันเป็นไปได้ยังไงนะครับ ทีนี้ผมอยากจะมามาป้ายยาทุกคนละกันเรียกงี้นะฮะว่าเอ้ยมันมีอยู่จริงนะแล้วมันสนุกด้วยครับนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันอย่างเช่นตัวนี้ครับ หลักการของเกมเนี่ยครับก็คือว่าเราจะรับบทเป็นสปิริตสักตัวหนึ่งครับหรือก็คือเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเกาะเกาะหนึ่งครับซึ่งจะคอยทำหน้าที่ปกปักรักษาสภาพแวดล้อมของเกาะเกาะนั้นไม่ให้มีผู้รุกรานเข้ามาครับตัวเกมเริ่มต้นเข้ามาเนี่ยครับจะถามเราว่าจะเล่นกี่บอร์ดด้วยกันนะครับผมขอเริ่มต้นด้วยบอร์ดเดียวครับมันก็เป็นเหมือนหนึ่งบอร์ดสองบอร์ดสามบอร์ดสี่บอร์ดครับเอาตัวง่ายสุดแล้วกันครับประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นการเลือกว่าแล้วสปิริตที่เราอยากจะเล่นเนี่ยเราอยากจะเล่นในแก๊งไหน ว่าจะเป็นเหมือนตัวง่ายสุด low complexity หรือว่าเอ้ยยากขึ้นมานิดนึงละกัน หรือว่าเอายากเลยก็ได้ แล้วก็ random มาให้หน่อยละกันประมาณนี้ครับ ผมขอเริ่มต้นด้วยตัวที่เล่นง่ายๆก่อนละกันนะครับ ตรงไปตรงมาประมาณนี้ ทีนี้ครับพวกความมีสีสันของเกมมากยิ่งขึ้น มันจะมีเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราเล่น base game เนี่ย แล้วมันไม่เร้าใจพอนะครับ เราจะมาเพิ่มได้ว่าไอ้ตัวของ invaders เหล่านั้นเนี่ย มันจะมี ability บางอย่างที่แตกต่างกันแล้วกันครับ ในแต่ละแก๊งเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลย แต่ถ้าเกิดเกมแรกๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นตัวแรกสุดครับ ก็ไม่มี adversary ใดๆทั้งสิ้นครับนะ ทีนี้มันจะมีรูปแบบบอร์ดที่ให้เลือกได้ครับ ตอนนี้น่าจะมีอยู่ประมาณเออหลายแบบเลยครับ ประมาณ หก แบบด้วยกันนะฮะ ใช่ใช่เปล่านะ ครับเจ็ดแบบแล้วกันครับประมาณนั้น เออ แล้วสิ่งที่เราทำได้ก็คือเหมือนมันเลือกบอร์ดได้ว่าสมมติเราเราไม่เอาบอร์ดเนี้ยเราเอาบอร์ด A แทนอะไรประมาณนั้นแล้วก็เลือกกลับไปอะไรเงี้ยครับ ก็ลากมาได้เลย สมมติผมบอกว่าผมชอบบอร์ด B แล้วกันอ่าแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้ครับอ่าเอาบอร์ด E ไปเก็บเพราะผมจะเล่นแค่บอร์ดเดียวครับ อ่าแล้วก็ตัวเนี้ยด้านบนเนี่ยครับจะเป็นเหมือนแก๊งของสปิริตแต่ละตัวครับว่าเราจะเล่นตัวไหน โดยที่แต่ละตัวเนี่ยครับมันก็จะมีความแตกต่างในลักษณะของ skill ในการจัดการพวก invader ที่มารุกรานของเกาะของเราได้ครับ อันนี้ผมขอเล่นเป็นตัวนี้ครับ Thunder Speaker ตัวตัวโปรดของผมเลยตัวนี้ครับ ก็ลองเริ่มเกมดูครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ มันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ว่าบนเกาะของเราเนี่ยครับมันจะแบ่งเป็นโซนต่างๆนะฮะ แล้วเราก็เหมือนกับว่าต้องกำจัดต้นตัวของ Invader ให้ได้ ซึ่งเหล่า Invader ที่ผมพูดในภาพรวมเนี่ยครับ มันจะรวมถึง สาม แก๊งด้วยกัน นั่นก็คือไอ้แก๊งที่เป็นพวกแบบคล้ายๆตัวเนี้ยไม้จิ้มฟัน ผมเรียกงั้นนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันชื่อว่าเป็น Explorer หรือว่านักสำรวจครับนะครับ ตัวนี้มันจะเข้ามาก่อน แล้วมันจะเข้ามาจากดินแดนที่เป็นสีฟ้าๆตรงนี้ครับ มันสื่อถึง ocean ครับนะฮะ แล้วบนเกาะของเราเนี่ยครับจะแบ่งออกมาเป็น แปด โซนด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยมันจะมีเหมือน สี่ ลักษณะของภูมิประเทศครับ ก็ถ้าเกิดฟ้าๆตรงนี้ก็คือเป็น wetland เขียวๆตรงนี้ก็คือเป็น jungle นะครับ ส้มๆ เหลืองๆ ตรงนี้เป็น sand ครับ แล้วก็เทาๆ ตรงนี้เป็น mountain นะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ มันจะมีการบอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใน turn ถัดไปบ้าง นั่นแปลว่าอย่างนี้ครับ คือมันจะมี action หลักๆ ที่ทาง Invader เนี่ยมาทำได้ก็คือทำการ ravage ทำ build แล้วก็ทำ explore ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะมาเหมือนพยายามขยายอาณาเขต ไอ้ตัวขาวๆตัวนี้ครับเหล่า Invader เนี่ยพยายามจะขยายอาณาเขตให้ได้ แล้วเป้าหมายของเราก็คือว่าพยายามจะกำจัดเจ้าตัวของ Invader ไปให้ได้เช่นกันนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเออเนี่ยแล้วในทุกๆ turn เนี่ยครับมันจะมีบอกเลยว่าเหล่า Invader เนี่ยมันจะทำอะไรที่ตรงไหนบ้าง หน้าที่ของเราก็คือว่าเราต้องเล่นเหมือนเล่นการ์ดในมือครับ การ์ดในมือตอนนี้มีอยู่ สี่ ใบด้วยกันนะครับ แล้วการ์ดตรงนี้มันจะมีเหมือนเป็นลูกเล่นครับว่า ถ้าเกิดการ์ดที่เป็นสีแดงตรงนี้ครับ ก็คือมันเป็นเรียกว่าเป็น fast power นั่นก็คือว่าเล่นเสร็จปุ๊บ สามารถทำ action บนการ์ดนั้นได้ทันที กับการ์ดที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยครับ มันเป็นการ์ดที่เรียกว่าเป็น slow power นั่นแปลว่าไอ้ action ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นบนการ์ดแบบเนี้ยครับ มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เหล่า Invader เนี่ยครับ มาทำ action ของพวกเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราถึงค่อยมา resolve ตัวของ slow power อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเกมมันจะมีdynamic ของการตัดสินใจแล้วครับว่าเราจะสามารถช่วยชีวิตเกาะแห่งนี้โดยการกำจัดเหล่า Invader ได้ยังไงดี มันก็มีอยู่ สอง phase ด้วยกันว่า เราสามารถกำจัดได้ตั้งแต่ผ่านตัวของ Fast Power ไอ้การ์ดสีแดงๆตัวนี้ หรือว่าเรามากำจัดอีกทีนึง ผ่านแก๊งของสีน้ำเงินที่เป็น Slow Power นะครับ เกมมันมันแบบ มันจะมีความกดดันอยู่ตลอดเวลาเลยครับ ว่าเราจะเลือกแก้ปัญหาที่ตรงไหนดี เพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ครับที่เหล่า Invader เนี่ยครับมันจะมา ravage ravage ก็คือว่ามาทำลายให้เกาะเหล่านั้นเสื่อมโทรมลงนะครับ มันจะมีเหมือนกับว่าเรียกว่าเป็น damage แล้วกันครับว่าเจ้าตัวของ Explorer เนี่ยครับมีหนึ่ง damage นะ แล้วเกิดเป็นเหมือน สอง แง่งตรงนี้ครับเรียกว่าเป็น town ครับก็ทำสอง damage แล้วเกิดเป็นตัวแก๊งใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับมี สาม แง่งตัวเนี้ยก็คือเป็น City ครับทำสาม damage แล้วมันมีความเรียกว่าเป็นข้อจำกัดแล้วกันครับของเกมนี้ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าในดินแดนนั้นๆเนี่ยครับมันมี damage ตอนช่วง Ravage เนี่ยครับมี damage เกิน สอง เมื่อไหร่ ไม่ใช่สิ คือต้องแต่ สอง ขึ้นไปนะครับ มันจะเกิดความเสื่อมโทรมเกิดขึ้น แล้วเราต้องใส่ตัวเม็ด Blight ตัวเนี้ยครับเข้ามาในดินแดนนั้นด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเจ้าตัวเม็ด Blight ตรงเนี้ยมันหมด นั่นแปลว่าเราแพ้เลยครับ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่าเออค่อนข้างกดดันนิดนึงแล้วเราจะมีวิธีการจัดการยังไงล่ะ ก่อนที่เจ้าตัวของไอ้การ์ดของ Invader ตัวเนี้ยมันจะไป Ravage ตัวเนี้ยเรามีวิธีการจัดการยังไง ให้ Damage ไปลงในดินแดนนั้นๆเนี่ยมันน้อยกว่า สอง ให้ได้ เพราะว่ามันจะได้ save มากขึ้นอะไรประมาณนั้น แล้วนอกจากที่ว่าเราต้องมา control ตัวของ Ravage แล้วใช่ไหมครับ มันจะมีของ Build ด้วย Build เนี่ยครับมันก็จะเป็นการขยายอาณาเขตของเจ้าตัว Invader เราเนี่ยครับว่าให้มันจะเติบโตให้แข็งแกร่งขึ้นประมาณนั้นละกัน หมายความว่า ในดินแดนที่ไม่เคยมี town อยู่เลย มันก็อาจจะมี town โผล่ขึ้นมา แล้วในดินแดนที่มี city อยู่แล้ว มันอาจจะมี city เพิ่มขึ้นมาด้วยก็ได้ ซึ่งการเพิ่มของทั้ง town และ city เราเนี่ยครับ มันสร้างความยากลำบากในการที่เราจะมากำจัดพวกมันนะครับประมาณนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่า โอ้ยชีวิต แล้วทีเนี้ยครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเหล่า Explore นะครับ ในอีก action หนึ่งของ Invader นะครับ เรายังไม่เปิดนะครับ นั่นแปลว่าเราจะยังไม่รู้เลยว่าใน turn อนาคตเนี่ยเหล่า Invader เนี่ยครับ มันจะมา explore ที่ตรงไหนบ้างนะครับ มันก็เลยแบบ โอ้ยชีวิต เนี่ยแหละครับ มันจะมีเหมือนแบบส่วนหนึ่งของความเครียดความกดดันที่เกิดขึ้นเสมอตลอดทุก turn ทุก round ตลอดทั้งเกมเลยก็ว่าได้ครับ ประมาณนั้น แล้วสิ่งที่เราเลือกได้นะครับเหมือนเหมือนกับว่าเราจะมีเหมือนแต่ละตัวนะสปิริตแต่ละตัวนะครับ มันจะมีอยู่ สาม โซนด้วยกันครับ โซนแรกสุดเลยก็คือ growth option ว่ารูปแบบการเล่นใน turn นั้นเนี่ยเราจะเป็นอย่างไร เพราะว่าในทุกครั้งที่เราต้องเล่นการ์ดใดๆสักอย่างหนึ่งนะครับ เราต้องใช้ energy ด้วย แล้วไอ้ track ด้านบนนะครับ มันจะสื่อถึง energy ที่เราจะใช้ได้ต่อ turn เหมือนแบบเป็น income ของเราใน turn นั้น อย่างเช่นตัวเนี้ยเลขหนึ่งโชว์มา นั่นแปลว่าต้น turn เนี่ยผมจะได้อยู่ หนึ่ง energy ในการมาเล่นการ์ดต่างๆ ถ้าเกิดว่าผมอยากได้ energy เพิ่มนะครับ ผมก็ต้องเปิดมาถึงตัวเนี้ยไอเนี้ยไอเลข สอง ตัวเนี้ยครับนะเลข สอง ตัวนี้ก็คือจะได้ สอง energy แล้วนะครับ กลับกันในด้านล่างเนี่ยครับ มันจะเป็นจำนวนการ์ดที่เล่นได้ต่อ turn ครับ อย่างตอนแรกสุดถ้าเกิดผมไม่ทำอะไรเลย ก็คือผมจะได้เล่นแค่ หนึ่ง การ์ดต่อ turn ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เองก็ต้องมา balance ด้วยว่า แล้วเราอยากเล่นกี่ energy ต่อ turn แล้วก็กี่การ์ดต่อ turn ด้วยนะครับ ซึ่งการเล่นกี่ energy หรือกี่การ์ดต่อ turn นะครับ มันจะส่งผลต่อตัวของ innate powers innate power ตัวนี้หมายความว่าทุกการ์ดที่เล่นไปใน turn นั้นนะครับ เราจะมาดูว่าเนี่ยมันจะมีไอตัวเออเรียกว่าดีก้อนกลมๆมั้งครับ อยู่ทางด้านซ้ายของการ์ด สิ่งนี้สื่อถึงว่าเป็น element ที่ได้ใน turn นั้นครับ แล้วถ้าเกิดว่า element เหล่านี้มันไปตรงกับ innate power อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราเก็บเล่นการ์ดได้เหมือนเล่นการ์ดกี่ใบไม่รู้แหละ แต่สุดท้ายแล้วใน turn นั้นเนี่ย เรามีอยู่ สี่ ของสีม่วง มีสีม่วงอยู่ สี่ เม็ดละกัน เราจะสามารถทำอะไรบางอย่างของ innate power ตัวนี้ได้ฟรีๆเลยครับนะเหมือนกับว่าเป็นเหมือนเป็นเลเวลเป็นขั้นแล้วกัน ถ้าเกิดเราเราเหมือนเก็บของได้ตามนั้น เราก็สามารถทำ action ต่างๆ ได้ตามที่ระบุไว้ประมาณนี้เลยครับ ซึ่งแบบ โอ้โห มันมันมีหลายมิติมากเลยครับ ตอนนี้ก็คือว่าเป้าหมายหลักก็คือกำจัดเจ้าตัวของ Invader ไปให้ได้เนอะแต่การจำกัดได้นั้นต้องทำผ่านการ์ดเท่านั้นนะครับ ซึ่งการ์ดเนี่ยจะเล่นได้ก็คือว่ามันต้องใช้ energy ในการที่จะใช้การ์ดเหล่านั้น มันก็แบบเออแล้วเราจะมีวิธีการเลือกใช้การ์ดต่างๆ ได้อย่างไร เราก็อาจจะดูไว้ว่าเออ มันไป combo กับตัวของ Innate Power ได้อย่างไรบ้างด้วยนะครับ แล้วรูปแบบการเล่นเนี่ย อย่างที่บอกคือมันจะมีไอ้ตัวเม็ดๆตัวเนี่ยครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนตัวตนละกันเขาเรียกเป็น presence ครับ นั่นก็แปลว่า เออผมมักจะเรียกมันว่าเป็นศาลพระภูมิแล้วกันที่อยู่ในเกาะแห่งนี้ครับ แล้วประเด็นคือว่า <laughs> ไอ้การ์ดเหล่านี้ที่เราจ่ายไปเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าทุกการ์ดเราจะเล่นได้เสมอไปนะครับ มันจะมี condition อยู่เสมอเลยว่า condition เนี้ยมันสามารถ apply ได้กับรูปแบบของดินแดนประเภทไหนได้บ้างด้วย อย่างเช่นตัวเนี้ยผมจะมีเม็ดๆอยู่ที่โซนของหมายเลขสามกับโซนของหมายเลขแปดครับแล้วการ์ดแต่ละการ์ดนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ไอ้ตัวของลูกศรแล้วมีตัวเลขด้านบนนะครับมันจะสื่อถึงว่าระยะของดินแดนที่การ์ดเหล่านี้สามารถ apply ไปได้เนี่ยครับมันจะไปอ้างอิงกับตำแหน่งของเม็ดหรือเจ้าตัวของศาลพระภูมิของเรา แล้วก็อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติผมเล่นเป็นการ์ดนี้นะครับอ่ามันหมายความว่า range ตัวเนี้ยหนึ่งหน่วย นั่นแปลว่าผมจะสามารถเล่นได้แค่โซนของหมายเลขสองตัวนี้ กับโซนของหมายเลขสี่เพราะว่ามันอยู่ติดกับไอตัวศาลพระภูมิของผมเลยนะก็คือระยะหนึ่งหน่วยนั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดว่าผมบอกว่างั้นผมขอไปเปรียบเทียบไปเหมือนอ้างอิงศาลพระภูมิอีกแห่งหนึ่งที่อยู่หมายเลขแปดนั่นแปลว่าผมจะเล่นการ์ดใบนี้ใบเดิมได้ก็คือภายใต้อยู่ในขอบเขตของโซนหมายเลขเออเลขนี้เลขอะไรก็ไม่รู้แต่โซนตรงเนี้ยครับ Mountain ตัวนี้กับหมายเลขหกตัวนี้นะครับแต่ประเด็นคือว่ามันมี condition เพิ่มเติมเข้ามาอีกครับว่าแล้วดินแดนที่จะเล่นได้ตัวนั้นเนี่ยต้องมีสัญลักษณ์ไอ้ตัวของเห็ดตัวนี้อยู่นะครับเห็ดตัวนี้คือเป็นดาฮานครับคือชื่อของชนเผ่าพื้นเมืองของของเกมนี้นะครับ ก็หมายถึงว่าระยะที่เล่นได้ตอนนี้ครับเราต้องเอาสอง condition เนี่ยครับมามา and กันนะครับว่าระยะภายใต้หนึ่งหน่วยแล้วในดินแดนนั้นเนี่ยต้องมีดาฮานอยู่ด้วยนะต้องมีตัวเห็ดอยู่ด้วยนะนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าผมจะมาใช้ตัวเนี้ยใช้การ์ดใบนี้นะครับภายใต้ สถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ผมจะใช้ได้แค่ดินแดนหมายเลข หมายเลขน่าจะเจ็ดนะครับ Mountain ตัวนี้เพราะว่าอยู่ติดกับศาลพระภูมิภายใต้ระยะหนึ่งหน่วยแล้วดินแดนนั้นมีดาฮานหรือไอ้เม็ดเม็ดสีน้ำตาลตัวนี้อยู่นะครับประมาณนี้เลยมันแบบ เออในความยากเหล่านั้นเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขในการใช้การ์ดมาอีกนะนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องมีวิธีการเล่นที่แบบวิธีการวางไอ้เม็ดเนี่ยครับเพราะว่าเราสามารถวางได้ผ่าน growth option ไอ้ที่แบบบวกเม็ดตัวเนี้ยครับไอ้บวกสัญลักษณ์ตัวเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราจะสามารถเลือกได้ว่าสมมติผมเลือกตัวเนี้ยผมก็สามารถเลือกได้ว่าผมจะเอาจาก track ของ energy หรือว่า track ของ card play ไปได้นะครับว่าเราจะดีไซน์การเล่นใน turn นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็เลยแบบ ยากยากคือมันไม่ใช่ จะบอกว่าไงดีคือมันไม่ใช่ดีไซน์การเล่นใน turn นั้นอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่า action ที่เกิดขึ้นใน turn เนี้ยมันก็จะเป็นเหมือน ส่งผลต่อ turn ถัดๆไปด้วยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหเกมเนี้ยมันมีความลึกในหลายมิติมากๆเลยครับแล้วก็มีกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดว่าผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นไปได้เนี่ยผมคิดว่ามัน มันคุ้มค่ามาก ๆ เลยครับ กับความสนุกที่จะได้รับสำหรับสายที่ชอบคิดหนัก ๆ แล้วแบบวาง strategy ต้องมี strategic move อะไรแบบ เฮ้ยทำไมเราต้องวางแบบนั้นได้อะไรประมาณนี้ครับ ก็แบบ เออ ก็ฝากเกมนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ตอนนี้ไอเกมเนี้ยมันไม่ได้มีแค่เป็นบอร์ดวางที่ต้องแบบ set up ยากๆแล้วนะครับ มันมีผ่านตัวของ App Store ได้เลย แล้วก็น่าจะผ่านตัวของ Google Play ได้เหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็ตาม อ๋อมีผ่าน Steam ด้วยนะนะครับ ยังไงอ่ะก็ฝากลองไปพิจารณาดูนะครับ ป้ายยารัวๆเลย อันนี้ผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่แบบเกมมันดีจริง <laughs> นะฮะก็จริงๆแล้วผมต้องบอกงี้ด้วยว่าทิ้งท้ายเนี่ย คือเกมมันไม่มีเท่านี้นะ มันมีมากกว่านี้อีก แต่ผมคิดว่าเริ่มต้นเนี่ยเรารู้จักเท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสนใจยังไงเนี่ยมาคุยเพิ่มเติมกันได้ หรือว่าอาจจะรอดูคลิปถัดไปก็ได้นะครับ ประมาณนี้ละกัน สวัสดีครับ